แอมเอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเตวิท วันนี้เราก็อยู่ในเกม Seven Knights กันอีกแล้ว อยู่ในเกม Seven Knights ตอนที่ผมจะมาเล่นลง arena เฮ้ย เหี้ยเอ้ย มันเป็น เราไม่ได้อยู่ในยศถึงเดือนแล้วครับ เดี๋ยวค้างอยู่ เฮ้ย นี่ เราอยู่ในยศเงิน ไป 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 ไป
Enlightenment starts from one's mind.
ผมชนะได้ชัวร์ มาเด้อ มาเด้อ ขออนุญาตปิดเสียงหน่อยครับ มันดังเกิน อันดับแห่งได้ เข้ามา เทโอ เฮ้ย จงตายไปเสีย เล่นอะไรของมึงวะเนี่ย พีชีพเทโอได้แล้ว อย่าลูรี่ ชนะแล้วครับ ไม่รู้เราจะได้เลื่อนยศไปถึงไหน
More is never enough. Enlightenment starts from one's mind.
เข้า arena แป๊บหนึ่ง อันดับเพื่อน นี่ ตามจริงเราอยู่ที่อันดับทองแดง อุ้ย ใครวะเนี่ย
Well then, let's
ดวลเลยดวลเลยดวนดวนเรามา test ฝีมือ
Well then, let's go on an adventure.
เรามา test ฝีมือครับ มึงเล่นอะไรมึงครับ
Come at me!
คุณตายแล้วครับ ไปไปไปน้อง
More is
โต arena เลย เฮ้ยใครลง arena แม่งใคร
Enlightenment starts from one's mind.
เนี่ยเทโอ ตัวเดิมหรือว่าตัวใหม่ น่าจะเป็นตัวใหม่ มึงเอาเลเวลหนึ่งมาสู้กับใครไม่ทราบจ๋า
Now, go on.
ใช่คริสเหรอคริสมึงเอาคริสมาสู้กับใครไม่ทราบ
Are you ready? Here.
ซีออกลงแล้วตอนนี้ซีเลเวลหนึ่งจงตาย ปั๊บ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  ชิต เย่สะกิดผมได้แค่นิดหน่อย เสียเก่ง เสียเก่ง
More is never enough.
ดูถูกเสือ
Starts from one's mind.
เข้าอารีนา เล่นเลย เราต้องเทพครับ เราต้องเทพ โบม ชื่อหาอะไรวะ โบมมิด มึงมาโบมมิดกับใคร สกิดคือความแรง เอาเด้ ดีไม่ตายก็พอ ไอ้เหี้ยมันเอาคีย์ไปเข้าทีมเรา เดลโล
Eye of the storm. Dare you? This is my power.
เดียเวกด้วย
A single strike!
เพื่อน
Demonic specters, come to me! Demon trap!
Grim Reaper.
เอาฟะ แพ้ละแพ้ละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มามาลากเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ